ลักษณะของภิกขุผู้มีศีลในยะที่หนึ่งมหาราชะพิกุเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์แล้วเป็นอย่างไรเล่ามหาราชะภิกขุในธรรมวินัยนี้ละปานาติบาตเว้นขาดจากปานาติบาตวางท่อนไม้และสัตว์ราเสียแล้วมีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณาหวังประโยชน์เกื้อกูลในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่ แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งเป็นผู้ละอธินนาทานเว้นขาดจากอธินนาทานถือเอาแต่ของที่เขาให้แล้วหวังอยู่แต่ของที่เขาให้เป็นคนสะอาดไม่เป็นขโมยอยู่แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งเป็นผู้ละกรรมอันมิใช่พรหมจรรย์ประพฤติพรหมจรรย์โดยปกติประพฤติห่างไกล เว้นขาดจากการเสพเมถุนอันเป็นของชาวบ้านแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งเป็นผู้ละมุสาวาดเว้นขาดจากมุสาวาดพูดแต่ความจริงรักษาความสัตย์มั่นคงในคำพูดควรเชื่อถือได้ไม่แกล้งกล่าวให้ผิดต่อโลกนี้แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งเป็นผู้ละคำสอเสียด เว้นขาดจากคำส่อเสียดได้ฟังจากฝ่ายนี้แล้วไม่เก็บไปบอกฝ่ายโน้นเพื่อให้ฝ่ายนี้แตกร้าวกันหรือได้ฟังจากฝ่ายโน้นแล้วไม่นำมาบอกแก่ฝ่ายนี้เพื่อให้ฝ่ายโน้นแตกร้าวกันแต่จะสมานคนที่แตกกันแล้วให้กลับพร้อมเพรียงกันอุดหนุนคนที่พร้อมเพรียงกันอยู่ให้พร้อมเพียงกันยิ่งขึ้นเป็นคนชอบในการพร้อมเพียง เป็นคนยินดีในการพร้อมเพรียงเป็นคนพอใจในการพร้อมเพรียงกล่าวแต่วาจาที่ทำให้พร้อมเพรียงกันแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งเป็นผู้ละการกล่าวคำหยาบเสียเว้นขาดจากการกล่าวคํำหยาบกล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษสนอโสดให้เกิดความรักเป็นคําฟูใจเป็นคําสุภาพที่ชาวเมืองเขาพูดกัน เป็นที่ใคร่ที่พอใจของมหาชนแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งเป็นผู้ละคำพูดที่โปรยประโยชน์ทิ้งเสียเว้นขาดจากการพูดเพอเจอกล่าวแต่ในเวลาอันสมควรกล่าวแต่ความจริงเป็นประโยชน์เป็นธรรมเป็นวินัยกล่าวแต่วาจามีที่ตั้งมีหลักฐานที่อ้างอิงมีเวลาจบประกอบด้วยประโยชน์ สมควรแก่เวลาแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง